สวัสดีน้องๆนะ วันนี้พี่มีอะไรให้ดู พี่มีนักแข่งให้โชว์อีกคนหนึ่ง พี่ให้ดู ก็คือเพื่อนพี่นี่แหละ โอ้ นั่นแน่ตัวเลย จริงๆเพื่อนพี่บอกว่าจริงๆพี่น่าจะทำอะไร มาเลย มา มา ถ้าคิดว่ามึงบอกได้ยังไง โอ้ กูก็บอกได้ดิ โอ้ คิดว่ามึงจะลงได้เหรอ โอ้ ก็ลงได้ โห น้องๆทุกคนรู้ว่าพี่เดี๋ยวจะทำคลิปพรุ่งนี้ด้วยเนาะ หรือว่าตอนกลางคืนอ่ะ ตอนกลางคืนพี่จะทำคลิปเกี่ยวกับรีวิว Skibidi Toilet EP ที่ 104 part 2ของคุณเวอร์เดนเนาะ ซึ่งพี่จะรีวิวจริง มึงว่าไหมจะรีวิว โอ้ กูก็รีวิวนะ ใช่ เพื่อนพี่จะรีวิวหลังในช่องพี่เลยเนาะ ซึ่งพี่รีวิวก่อนเลย มึงรีวิวหลังเหรอ โอเค แล้วขอแบบนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเนาะ บ๊ายบาย